โอเค ทีนี้เราก็ใส่เต็มบอสได้เลยนะครับ ตายเรียบร้อย อันนี้ก็คือวิธีเล่นแบบ normal เลยครับ ง่ายๆ อ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับ คือแบบเยอะมากๆนะ ทุกคนอยากจะเล่นเกมไหน อยากจะเติมเกมไหนเนี่ย สามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกัน ทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับ อยากจะเติม แพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ID ก็คือ UID ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่ แล้วก็กรอกโค้ด ONSZ นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงิน โดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะ เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้ และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับ เราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็ กดใช้แค่นั้นเองครับ แต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะ ก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ทุกคนก็คือใช้ UID เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะ เติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับ แล้วก็เติมได้ 24 ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเค ไปลุยกันครับ ไหนจะต้องมาหาของใส่อีกใช่ นั่นแหละครับ มันยากแต่ว่าถ้าเกิดสร้างแล้วได้บอสการันตีสักตัวหนึ่งอะโอเค เล่นอยู่ถ้าแบบนั้น มา เดี๋ยวผมขอตั้งสติตั้งสมาธิตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการเล่นด้วย ว่าตรงนี้มันเล่นยังไง มาถึงนะครับ เราก็ต้องตีตัวเนี้ยตีไปเลย ไม่ต้องสนใจ ตรงนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ หลอดเลือดมันจะเหลือประมาณ 51 52 เนี่ย อ่ะเราต้องระวังแล้ว เพราะว่านกมันจะเกิดเนี่ยครับ เราก็ถอยมาก่อน ระวังนกจิกด้วยเนี่ยนกจิกแรงมากเนี่ยพอนกเกิดเนี่ยนะครับทุกคนเราก็ต้องฟาดนกก่อนนะ แต่ว่าระวัง ไอ้ลูกม่วงๆตกลงมาใส่หัวด้วยนะครับ เพราะว่า ทีเดียวหายเลยนะ ลูกม่วงๆสังเกตจากไหนว่ามันจะตกนะครับ ก็คือสังเกตจากไอ้แง่งๆพวกเนี้ยนะครับ แง่งๆพวกนี้มันจะบอกนะว่า มันจะตก ตรงไหน ถ้าตรงไหนมันสั่นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยโผล่ขึ้นมาใช่ปะมันก็จะไปตกตรงนั้น แล้วก็ถ้าเกิดมี warning นี่ครับ บอสลืมตาอะไรเงี้ยต้องระวังด้วย warning ให้เราถอยมานะครับ ส่วนบอสลืมตาให้เรากดป้องกันไว้ กดลงอ่ะ อันนี้ต้องถอยเลยครับ ถอยมายืนตรงนี้ มันก็จะปลอดภัยเห็นไหม พอเสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้าไปตีใหม่ ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีเล่นนะครับ ส่วนการยืนตี ส่วนใหญ่จะยืนโซนนี้จะปลอดภัยนะครับ บอสลืมตาก็ต้องระวังด้วย เพราะมันจะใช้ลิ้นตวัดนะครับ ตัวเรามันจะเด้งออกมาไกลๆเลย เด้งออกมา ถ้าโชคดีก็รอด ถ้าโชคร้ายก็โดน ไอ้ตัวที่เป็น บ่อตรงเนี้ย ตายนะครับ แบบนี้ <laughs> โอ้ยกตัวอย่างได้เห็นภาพเลยครับ ยืนโซนนี้เข้าไว้ ค่อนข้างรอดนะครับ นั่นไง แล้วควันที่พื้นหลบยังไง ควันที่พื้นอย่าไปโดนมันแค่นั้นพอครับ มันจะมีช่องอยู่เงี้ย ถ้าเรายืนอย่างเงี้ย เราโดนใช่ปะให้เรายืนระหว่างกลางเนี่ย ควันพวกเนี้ย เราก็จะรอด นะครับ ยืนตรงนี้ก็ได้ warning นะ แล้วก็ตรงนี้เวลาตีบอสให้ยืนตรงนี้ ลืมตาให้เรากดลงไว้ครับ ดูนะ ไอ้ลูกส้มๆไม่ค่อยแรงครับเนี่ยลูกม่วงๆตกปึ๊บ เพราะว่าอันนี้มันแทงขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เราถอยมา warning เราถอยมาตรงนี้ ยืนโซนนี้นะครับ ปลอดภัยไม่โดนควัน ก็ระวังด้วย ทีนี้เราก็ใส่บอสได้เลยครับ เหลือ8หลอด ลืมตากดลงไว้ สวย แต่ก็ระวังด้วยนะครับ มันจะมีบางจังหวะที่แบบว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันแทงขึ้นมา ไอ้บอสมาตวัดเราเนี่ยนะครับ เราจะถอยมาหน่อยนึงแล้วเราก็จะโดนลูกม่วงๆเนี่ยใส่หัว ต้องระวังดีๆ ดูจังหวะดีๆ โอเค ทีนี้เราก็ใส่เต็มบอสได้เลยนะครับ ตาย เรียบร้อย อันนี้ก็คือวิธีเล่นแบบ normal นะครับ ง่ายๆ แล้วก็ไอ้เนี่ยเมล็ดพฤกษาตรงนี้นะครับ เราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับ ฉายาไม่หลุดนะ ฉายามันก็ยังได้อยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวของผมอะไม่มีเมล็ดพฤกษาแล้วเว้ยทุกคน เมล็ดพฤกษาคือผมไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวว่า เมล็ดพฤกษา ไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่ในกระเป๋า เอ้ย อยู่ในนี้ เมื่อวานใช้ไปหมดแล้วลืมตัว เนี่ย มี4เม็ดนะครับ ดูฉายาตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหม มันไม่ลดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้เต็มที่